เอ้า ขุดแห้งๆ
แห้งอยู่แล้ว มากับอีหลา สักจึกสักจึกรถ
พูน เอ้า เห็นแล้วบ่
ยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิหยังกัดวะ
ยัง
กัดมดเออมดกัด เคยห้องหาเพิ่นดูจิปอมจิปอมอยู่เซ่อเสือ
อู้ เอาเอาไปอีหละ นี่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  นั่นตัว
<laughs> ตัวบังไงเนี่ย
ว้า นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ๊ย มันไปแล้ว โอ๊ย <laughs> จับบ่ได้
แม่มึงเอ้ยเนาะ
<laughs> มัน
โดด
มันเข้าไปอีกแล้ว
นี่หวยนี่
โอ้ยอันนั้นขนกะเกามึงแหม ก็สิมีอยู่ว่ะ
นี่ มันสิอึด
โอ้ย มันก็แทงคือข่อยแหละ
หืม
เออ
อู้
โอ้ยข่อยย้าน โอ้ยข่อยย้าน
เอ้ยขี้เข็บ
เอา
อุ้ย
<laughs> โอ้ย
ตาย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  โอ้ยไปไปไปหาทางใหม่พ่อขี้เข็บหรอ
มาแม่ไอ้สังกะรี เอาเอ็งอย่างน้อยนะ เอาเอ็งอย่างโยม
ฮะ
เอ็งยัง
อุจิปม
วาย
หาแนวกินแรง
มาคุยกี่โกมจังไหนเนี่ยบ่ย่านบาปบ่ย่านกรรมบ่เป็นบาปเป็นกรรมในหมู่เจ้า
มันบาปสันบ่
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นบาปเป็นกรรม สูงเป็นเปรตสูงชั้นต้นตาลน่ะ
เออ
อย่าไปหาเอ็ดอีกบ่ดี
ก็อยากสูงอยู่เด้ข่อยเตี้ยไหม
เอาใครยังว่ามันบาปฆ่าสัตว์นะ
บาป
ทุกอย่างมีชีวิตเจ้าห่วงชีวิตเจ้าบ่
โอ้ยก็ย่านบาปอยู่แต่ก็บ่ได้กินนี่แล้วเงินสิซื้อก็บ่มี
เอาก็บ่หามก็บ่มีแล้วเนาะ
เออ
ก็มีแต่มาฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ก็บาปตัว
บ่ขา น้ำร้อนลวกเอา
ก็นั่นละเอาไปชี้ไปเดี๋ยว อาตมา บิณฑบาต
บินบาท
แม่น
ใส่คือบ่เห็นบาท
บอกความหมายคือยาฆ่าก็ ถามว่าเจ้าเป็นหยังก็
เอาก็เสียวไปขัวไปหยังนี่ล่ะ
อืม
ขัวไปป่นไปแกงนี่ล่ะก็สิเฮ็ด
อืม
มื้ออื่นวันศีลบ่แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะก็สิเฮ็ดไปวัดซั่นเด้อเด้อนี่
ฮะ
สิเฮ็ดไปวัด มันบ่มีแนวใส่ถ้วยใส่หยังสิไปวัดซั่นเด้
เฮ็ดไปเบิด
เอ็ไปวัดบ่ อืม นั่นนั่นนั่นโยมโยม นี่ไหมนี่ไหม
ฮะ
นี่ไฟนั่นนี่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  มาคนนี้มาคนนี้นี่ไฟไม่ไหมเลยนี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะออกก่อนไฟไม่ไหม
โอ้ยเนาะ ว่าสิเฮ็ดไปวัดที่
หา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 เร็วๆ
สิบ่ว่าปูขวยนั่น
เออก็เอามา วัดนี่บ่บาปดอก
โอ้
บ่ว่า
ให้ทาน
ให้แม่ให้ท่าน นี่นี่เร็วๆมาขุดมาขุดนี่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 
เออสิขุดดอก
เออ นั่นนั่นนั่นควายนึงนี่นี่นี่เด้อ
ว่าแต่
สองควายนี่ หาเบิ่งแม่คิด
ว่าแต่สิไปหยังน้อปู่เอ้ย
โอ้
คือสิพากันไปยามมื้อแลงสิ
นี่ นี่ถึงนิมนต์
นิมนต์ไปไส
ไปงานศพ ไปสวดอภิธรรม
เสียงเคียงตึมๆอยู่พุ่นบ่
แม่นไปสวดอภิธรรมเพิ่น
บ่
แม่น
โอ้เพิ่นป่วย ตาย
บ่ไอ้
โรคตับบ่
ยายสี
ฮะ
ยายสีแล้วตาย
ยายสีใส่สีสาวใหญ่นั่นบ่
บ่นี่สีบ้าเขาช่างเนี่ย
บ่จังว่า เป็นสาวที่บ่ผัวนั่นบ่สาวใหญ่นั่นบ่
แม่นแม่นแม่นในสาวใหญ่ล่ะ
เออ
งูอั้นตาย
เอา ฮะ
งูอั้น
งูอั้นตาย
แม่น นี่แหละใครเกิดมาคนเขาคนนี้เพิ่งได้ยินนี่แหละงูอั้นตาย
เออ
เอ้าว่าแล้วก็
อ้าว
เราบ่เอาผัวเทีย
เออ
ข่อยก็ย้านเด้ไอ้เขยฉันข่อยก็ได้เอาผัวแล้วบ่
แต่ละมองมองนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อข่อยนึงเด้อ
เออเดี๋ยวสิ
ปะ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 
ไปวัดดอกมือ
ครับครับครับ
มันสิบ่คัน
แต่ว่าเด้อ อย่าลืมเด้อเอาแซ่บๆเด้อมาไม่ชมหลาย
แกงแต่น้องไม่สวม
แม่อาตมามักแกงเส้นไม่ชม
อ้าวไอ้เขยไอ้เขยเขาคือว่าซั่นอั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 นฮู้ตายอิหยังอันฮู้ตาย
โอ้ย ยายนี่เราบ่เอาผัวมาตั้งแต่น้อยจนจนอายุเราสี่สิบกว่า มีสีสาวใหญ่เขาเอิ้น
แล้ว
บ่เอาผัวทั่วจักเที่ยก็สิ มื้อหนึ่ง <laughs> ได้ยินเขาเจ้าว่าเราเหี่ยวออกหูปากๆแหม
อืม
มันบ่ออกทางล่างมันตัน
ข่อยก็ย้านเด้ซั่น
ฮะ
ข่อยก็ย้านแหม
ไม่ย่านก็สิเฮ็ดจั่งใด
เอ้า
เป็นแต่เป็นสาวก็ หาเอาตัวมาซั่นก็อาจสิเป็นคือ หลวงปู่เพิ่นว่าเด้
ข่อยสิไปหาไสบัดนี้อะเอ้ยเอ้ยช่วยข่อยแหน่ข่อยย้านข่อยยังบ่อยากตายเทื่อ
คนเฮาคันบ่คาดสิตายมันก็บ่ตายดอก แต่ว่าคันอั้นมันเหี่ยวบ่ออกอิหยังบ่ออกจั่งซี้ ก็มีสิทธิ์เป็น ของเสียมันหมักหมมอยู่ในท้องอยู่ในมดลูกนี่ บ่ออกจักเที่ยมันก็หูมันตัน ก็ตายนะ
เอ้าแล้วสิให้ข่อยเฮ็ดจั่งใดแหมไอ้เขย ช่วยข่อยแหน่ข่อยยังบ่อยากตาย
โอ้ยเนาะ มัน ซอยสิซอยจั่งใดสิ
เฮ้ยข่อยช่วยข่อยแหน่
ให้อ้ายไปหาผู้บ่าวใส่มาให้
เขาก็ข่อยย้านแหม
ย้านก็เอาจั่งซี้ตั่ว
แนวใด
แก้สถานการณ์ คันบ่ให้อ้ายเฮ็ดให้ ให้อ้ายเฮ็ดให้ซะก่อนบ่
อืมข่อยย้านข่อยยังบ่อยากตาย
โอ้ย คันบ่อยากตายก็มานี่
ไปทางไหนไปทางไหนไม่ไม่ข่อยยอมหมดทุกอย่างก็ข่อยย้าน
เถียงนาน้อยพู้น บังโอ่งพู้น
ฮะ ตรงนั้นเลย
ไปลองเบิ่ง
โอ้ยมันสิดีว่ะอ้าย
ดี คันบ่ซั้นก็แล้วแต่ดอกว่าตายบ่ตาย
เออบ่บ่บ่ข่อยไปข่อยไปข่อยไป ก็ข่อยย้านตายข่อยยังบ่อยากตาย ไอ้เขยมาไวๆเด้เดี๋ยวมันตันข่อยสิตายก่อนแหม
โอ้ยนั่นนั่นเสียงหยัง
เอ้ยเขยไม่แน่
โอ้ยบ่ตายไวปานนั้นดอก
โอ้ยก็คนมันย้านน่ะเนาะ
เออ เอาเด้อ
เออ
ไสแล้วมันอยู่ไสแล้วฮู้
อยู่มองนี่มองนี่มองนี่
เอา
โอ้ยฮะ
เอาเด้อ
อ่า
อื้อ
โอ้ยโอ้
อื้อ เออ
โอ้ย
อื้อ โอ้ย โอ้ยตันอีหลีตัวนี้
เออ
โอ้ยคันบ่มาเฮ็ดนี่ตายแท้ๆมันเริ่ม
โอ้ย ฮะ
แทงก็บ่เข้าแล้ว
เอาโอ้ยขอ
โอ้ย เอ้ยตันอีหลี
เออ โอ้ยอ้าว
เออ ไป เอา ช่วงนั้นละบ่ตายแล้วละบัดนี้
ถ้าข่อยบ่ตายแล้วนี่ มันบ่ตันแล้วข่อยบ่ตายแล้ว ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟเก้าดี Coffee Plus เด้อ